สีขาวเริ่มด้วยทิ่มสูงครับ ฝั่งสีแดงยังคงขึ้นรูปหมาก สีขาวขึ้นเบี้ยสูงถาวร ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงทิ่มสกัด สีขาวขยับม้าตานี้ครับ ฝั่งสีแดงมีช่องทางตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงจึงทิ่มเบี้ยริม สีขาวครับเอาเบี้ยสูงกินเข้า ฝั่งสีแดงเอาเม็ดโต้ตอบ สีขาวกินอีก สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวเดินเม็ดเข้าไป สีแดงกินตัด สีขาวใช้โคนกินม้าครับ ฝั่งสีแดงขยับม้าขึ้นมา สีขาวกินแลกอีกครับ สีแดงกิน สีขาวเดินเบี้ยสกัดไว้ และฝั่งสีแดงดันโคนขึ้นมา สีขาวครับกินเรือ สีแดงกิน สีขาวเดินเรืออีกที สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินออกไปครับผม ฝั่งสีแดงเอาขุนเข้า สีขาวเอาโคนไปผูก ฝั่งสีแดงบุกโจมตีด้วยโคน สีขาวจึงกินโคน สีแดงกิน สีขาวรีบถอยโคนกลับเข้ามา สีแดงเอาโคนไปผูกเบี้ยไว้ครับ แต่สีขาวก็กิน สีขาวเอาขุนตาม ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวเหมือนจับกลุ่มกันได้แล้วนะครับผม สีแดงใช้โคนลุก สีขาวทิ่มรุก สีแดงหลบ สีขาวขยับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนเข้าโจมตี สีขาวยังขยับกันพื้นที่ สีแดงขยับขุน สีขาวถามต่อเบี้ยครับ สีแดงไม่แลก สีขาวเดินกลับ ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายมาไล่ สีขาวถอยโคนหลบ ฝั่งสีแดงเอาโคนเข้า สีขาวขยับเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงบีบพื้นที่ด้วยขุน สีขาวเดินเบี้ยหงายครับ สีแดงเอาเบี้ยหงายมาข้างโคน สีขาวทิ่มรุก ฝั่งสีแดงไม่กินครับ หลบ สีขาวตัดสินใจกิน สีแดงใช้ขุน สีขาวรุก สีแดงหลบ สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงกิน นับ 1 2 3 4 สีขาวเดินมาจุดนี้ครับ และสีแดงปิดเกม ลูกจน